เพิ่งรู้โยนช้อนนี้ลงไปดอกผลโคตรดกมดแมลงกระเจิงนั่นก็คือกาแฟหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะในกาแฟมีไนโตรเจนสูงเร่งการเจริญเติบโตและเราก็ใส่ข้าวสารหนึ่งช้อนชาตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังสองฝานะคะ เร่งดอกเร่งผลติดดอกแล้วดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายด้วยเครื่องดื่มชูกำลังตามด้วยผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตหนึ่งช้อนชาตามด้วยเกลือตัวนี้สำคัญมากพืชผักแข็งแรงมดหนอนแมลงเพลี้ยกระเจิงมดแมลงหายไปนานด้วยเกลือตามด้วยน้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนชา สูตรนี้ทำแล้วใช้ได้ทันทีไม่ต้องหมักนะคะคนให้เข้ากันค่ะพืชเขียวงามโตเร็วทันใจไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลใช้ได้หมดเลยค่ะใครปลูกมะม่วงไม่ได้กินมะม่วงเลยเอาฉีดพ่นเลยค่ะโอ้มะนาวแม่ก้อยจับดอกแล้วค่ะฉีดพ่นเลยติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงมะนาวได้กินแน่นอนค่ะเรียกว่ามะนาวลูกดกน้ำเยอะได้กินทั้งปีเลย